The Shock ย้อนยุค
เรากลับมาติดตามกันต่อนะครับเรื่องต่อไปที่เราจะไปฟังกันนะครับเป็นเรื่องของคุณแบงค์ที่ผมเกริ่นไว้เรื่องของคืนหนึ่งที่หัวหินแล้วก็ตอนนี้คุณแบงค์นั้นอยู่กับเราในสายสวัสดีครับแบงค์
ครับผมสวัสดีครับ
นะครับเห็นบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองที่โรงแรมแห่งหนึ่งในหัวหินซึ่งต้องบอกเป็นสถานที่หนึ่งที่ผมชอบไปมาก
ครับ ครับผม
นะครับคุณแบงค์ดูจากอายุทำงานแล้ว
ครับผม
นะครับทำงานเกี่ยวกับ
สอนพิเศษอยู่ครับ
สอนพิเศษนะวิชาอะไรครับ
ครับ ภาษาอังกฤษครับผม
ภาษาอังกฤษนะวันหลังผมไปเป็นลูกศิษย์บ้างนะ
ครับ โอ้ได้เลยครับ
ผมเองก็อ่อนภาษาอังกฤษมากเลยนะครับแบงค์ครับเรื่องนี้เนี่ยไปเจอมาคนเดียวหรือว่ามีคนอื่นอยู่ร่วมในเหตุการณ์ด้วย
ครับ ไปเที่ยวกับแฟนครับผม
อือฮึนะครับเมื่อปีที่แล้ว
ฮะ ใช่ครับ
นะครับไปเจออะไรมา
ก็เป็นช่วงปีใหม่นะฮะก็ประมาณช่วงต้นปีจำวันที่ไม่ได้นะก็คือว่าไปเที่ยวหัวหินกับแฟนก็ขับรถไป
อืม
ไปถึงก็ประมาณสัก4-5 โมงเย็นแล้วนะฮะ แล้วก็มัวแต่ไปกินข้าวไปเดินซื้อของไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
แล้วก็ ไปเที่ยวตลาดกลางคืนอะไรจนมันดึกเลยนะฮะจนประมาณเที่ยงคืนแล้วผมก็เลยลืมจองโรงแรมคือปกติเนี่ย
อืม
ถ้าเราไปเที่ยวเนี่ยเราควรจะไปจองโรงแรมไว้ก่อนถูกไหมฮะ
อืมอืม
แล้วก็ ทิ้งของอะไรแล้วค่อยไปเที่ยวกันแต่พอดีจังหวะก็เพลินกันไปหน่อยฮะ
อืม ครับ
แล้ว มารู้สึกอีกทีก็มันเที่ยงคืนกว่าแล้ว
อืม
ก็เลยคุยกับแฟนว่าเออทำไงกันดีก็เลยเขาลองไปหาดูแล้วกันเผื่อจะว่าง
อืม
ฮะก็เลยไล่ไปตั้งแต่ตัวเมืองหัวหินไปทางเขาตะเกียบอะไรก็เป็น10 ที่ไม่มีที่ว่างเลย
ครับ อืมอืม อืม
ฮะก็เลยตัดสินใจก็เลยล่อๆมาเรื่อยๆตอนนี้ไปเห็นป้ายหนึ่งฮะเขาก็เขียนว่าเป็น
อืม
โรงแรมเป็นรายวันนะฮะ
อืม
แล้วก็มีเอาน้ำอุ่นมีอะไรพวกเนี้ย
อื ม
นะครับก็เลยตัดสินใจลองเข้าไปดู
อืม
นะครับก็เลยเลี้ยวเข้าซอยไป เขาเข้าซอยไปประมาณสัก30-40 เมตรนะฮะ
ครับ
ลักษณะไม่น่าจะเรียกว่าโรงแรมมากกว่ามันเหมือนเป็นอพาร์ตเมนต์แล้วก็มาปรับปรุงให้เช่าเป็นรายวันรายเดือนนะครับผมเดานะฮะ
อืม อื ม อืม
แล้วก็ ตอนไปถึงปุ๊บ บรรยากาศก็คือว่ามันจะเป็น ที่ป๋องนึกภาพว่ามันเป็น
อืม
คล้ายๆตึกแถวนะฮะ
อืม
แล้วเขามาดัดแปลงแล้วก็จะมีที่จอดรถไม่น่าจะเกิน10 คันนะฮะ
อืม
ผมก็เลยเข้าไปจอดแต่ว่า วันนั้นที่ไปเนี่ยมันมีรถอยู่คันสองคัน
อืม
ที่จอดรถจะว่างมากเลย
อืม
ผมก็เข้าไปถึงก็แต่ตอนนั้นก็ประมาณสักตี 1แล้วนะ
ครับ
แล้วผมกับแฟนก็เพลียกันแล้ว
อืม
ก็หลังจากที่เราไปตระเวนมาไป10ที่ก็ไม่ได้เลยก็เลยบอกเออแฟนเราที่รถละกันเดี๋ยวผมไปถามจะได้ไม่ต้องดับเครื่องอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยลงไปถามที่เคาน์เตอร์
ครับ
ก็บอกว่าเออมีห้องว่างไหมเขาบอกว่ามี เขาก็ให้กุญแจมาผมก็ถามราคาอะไรรู้สึกว่าจะประมาณไม่กี่ร้อยนะ500-600เรื่องอะไรเนี่ย
อืม อืมอืม
นะครับก็เลยให้กุญแจมาเขาบอกว่าผมบอกงั้นขอดูห้องก่อนได้ไหม
ครับ
เขาบอกได้แล้วให้กุญแจมาเนี่ยมันเป็นชั้นสี่
อืม
แล้วตึกลักษณะเนี่ยคือถ้าเป็น5ชั้นมันจะมีลิฟต์ใช่ไหม
ครับ
แล้วปรากฏว่ามันมี4ชั้นมันเลยไม่มีลิฟต์มันเป็นบันได
อืมอืม
ผมก็เลยต้องเดินขึ้นไป
ครับ
ก็เลยถามเขาบอกว่าเรามีพนักงานพาไปดูห้องไหมเขาบอกคุณไปเปิดดูได้เลย
อืม อืม
นะครับเขาก็กุญแจผมมาแต่ผมก็ใจลึกๆผมเนี่ยผมเห็นผมก็ไม่อยากจะพักนะฮะแต่ด้วยความที่ว่าผมก็เพลียแฟนก็เพลียก็เลยอาจจะใจลองขึ้นไปดูห้องหน่อย
อืมอืมอืม อืม ครับ เออๆๆๆ
ผมก็เลยเดินเดินขึ้นบันไดขึ้นไปผมถึงชั้นสี่นะฮะ
อืม อือฮึ
ไปถึงเสร็จเนี่ยจำได้เลยว่า มันปุ๊บแล้วมันของผมเนี่ยห้องของผมเนี่ยมันจะอยู่ขวาสุดเลย
ครับ
คือขึ้นไปบันไดเสร็จปุ๊บต้องเดินไปขวาสุดกำแพงเลย
อืมๆ อืม
แล้วผมอยู่ริมสุดเลย
อืม
ผมก็อารมณ์ตรงนั้นก็ไม่อยากจะได้นะแต่ก็มันก็ไม่มีที่พักก็เลยตัดสินใจไขกุญแจเข้าไปดู
ครับ เออ
อารมณ์เปิดเข้าไปปุ๊บเนี่ยแวบแรกเลยคือมันมีลมตีหน้าผมออกมา
เหรอ
ฮะลมวืบออกมาปุ๊บผมก็
เออๆ
ใจเราก็ไม่ชอบอยู่แล้วแล้วก็
เออ
ไหนๆก็ขึ้นมาถึงนี้ละ
ครับ
จังหวะผมจะผลักประตูเพื่อจะเอาตัวผมจะเข้าไปเนี่ย ความรู้สึกเหมือนมีแรงผลักจากข้างในผลักสวนออกมา
อืม
มันพี่ป๋องจะนึกภาพว่า
ครับ
เราจะดึงประตูเข้าไปแล้วจะมีคนผลักออกมา
อืม
ผมก็ไม่เอาดีกว่าปิดห้องเลยฮะไม่ต้องเข้าไป
ครับ เออ
ผมก็เลยตัดสินใจเดินลงมา ก็เลยถามว่าบอกว่าขอเปลี่ยนห้องได้ไหม
อืม
แล้วผมเดาว่ามันน่าจะมีแต่เขาบอกว่าไม่มีแล้ว
ครับ เหรอ
มีห้องนี้ห้องเดียว
เออ
ผมก็เอาไงดีก็เลยเดินปรึกษาแฟน
ครับ
แฟนเขาบอกว่าเดี๋ยวนะ ปิดพัดลมหนาว
อืมๆๆๆ
ก็คือแฟนเขาบอกว่า เขาไปไหนมาต้องนาน
ครับ
ผมบอกไปดูห้องมาครับอ้าวก็มีห้องแล้วแล้วจะมารออะไรเขาไปขึ้นมาเลยดิ
เออ
ผมก็ไม่อยากจะเล่าให้เขาฟังนะผมก็กลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์เงี้ย
เออ เออ
ผมเลยคิดทีงั้นเดี๋ยวรอแป๊บละกันก็เลยเดินย้อนไปหาที่แคชเชียร์คือบอกว่า
เออ ครับ
ขอเป็นห้องชั้นล่างๆหน่อยได้ไหมผมที่เดินขึ้นไป
อืม อืม
เขาบอกมีห้องเดียว
คือห้องนี้
ผมได้ตัดใจใช่ครับมันเหลือห้องเดียว
อืม
ผมก็เลยคิดอีกทีคือแต่ผมรู้นิสัยแฟนผมว่า
เออ
ถ้าง่วงนอนแล้วจะหงุดหงิดละเดี๋ยวจะต้องทะเลาะกัน
ครับ เออ
ผมเลยตัดใจอยู่ก็อยู่นะก็เลยเก็บเรื่องนี้ไม่เล่าอ่ะนะก็เลยพาแฟนลงมาจากรถก็ดับเครื่องจอดรถเรียบร้อยก็เลยเดินก็เลยลงกันมา
โอ้โฮ อืม ครับ อืม
แล้วก็พากันเดินขึ้นไป
ครับ
แฟนผมก็บ่นมาตลอดทางโอ้โหรถลิฟต์ก็ไม่มีต้องเดินขึ้นไปแล้วก็เข้าไปถึงซุป
เออเออ
อารมณ์ตรงนั้นนะผมยังพยายามที่จะหาเหตุผลนะว่าที่ลมพัดมาหาผมเนี่ยแล้วก็มีแรงต้านเนี่ยคงจะมีคนเปิดหน้าต่างทิ้งไว้
อืม ครับ อาๆ
แล้วก็ลมมันก็คงจะตีเข้ามา
อืม
หลังจากที่ผมเปิดห้องเข้าไปถึงปุ๊บเปิดไฟอะไรเรียบร้อยปรากฏว่าห้องนี้ไม่มีหน้าต่างครับ
เออ
มันเป็นห้องทึบ
เออ
แล้วเป็นบรรยากาศเดี๋ยวเล่าห้องนิดนึงก็คือเข้าไปถึงเนี่ย
<chuckles> เออ
ห้องน้ำจะอยู่ด้านซ้ายมือเปิดประตูเข้าไปในห้องน้ำเจอห้องน้ำเลย
อืม อืม
แล้วเดินเข้าไปนิดนึงเนี่ย มันก็จะเป็นที่ว่างทางเดินนิดนึง
อืม
ด้านขวาจะเป็นโต๊ะทีวีก็มีตู้เสื้อผ้าตั้งอยู่
ครับ
ด้านซ้ายจะเป็นเตียง
อืม
เตียงก็คือจะวางที่กำแพงเลย
อือฮึ
และบรรยากาศห้องก็เป็นสี่เหลี่ยมแคบๆแค่นี้
ครับไม่มีระเบียง
ไม่มีระเบียงครับ
อืม
มันเนี่ยหน้าต่างก็ไม่มี
ครับ
เราก็เลยก็เข้าไปปุ๊บนอนผมก็ไม่ได้เล่าเรื่องนี้แฟนฟังผมก็ตัดใจอาบน้ำแล้วก็รีบๆนอนให้มันรีบเช้านะฮะ
อืม ครับ
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อยไปหาห้องใหม่
อืม
ก็บอกผมอาบน้ำเสร็จปุ๊บผมก็ออกมาข้างนอก
ครับ
ออกมาที่เตียงแฟนผมก็หลับละผมก็ปลุกบอกว่าตื่นตื่นให้ไปอาบน้ำเพราะว่าเราเดินมาทั้งวันเราเที่ยวมาทั้งวันแล้วอะเหนียวตัวใช่ไหม
อ๋อ อืม ครับ
แฟนก็งงเงียไม่ยอมมาอาบก็ผมก็ปลุกพยายามปลุกขึ้นมาให้ได้เขาโอเคเขาสัญญาเขาจะอาบ
อ้อ
ว่าโอเคจ้ะก็ไม่ว่าอะไรผมก็ปิดไฟหมดเลยแล้วก็เปิดไฟเฉพาะหน้าห้องน้ำเอาไว้นะฮะ
อืม
เดี๋ยวที่บอกขนลุก
อืม
ก็เปิดไฟเฉพาะหน้าห้องน้ำเอาไว้ไฟห้องน้ำก็ปิดเอาไว้
ครับ
แล้วผมขึ้นมานอนเนี่ยผมจะนอน ด้านในคือชิดกำแพง
อืม อือฮึ
เพราะแฟนผมไม่อาบน้ำผมก็ให้แฟนผมนอนด้านนอกเพื่อจะลุกไปอาบน้ำง่ายๆ
อืม อืม
แล้วผมก็จำได้ว่าผมนอนหันหลังให้ตะแคงหันหลังให้แฟนนะ
ครับ
พักหนึ่งเนี่ยผมรู้สึกว่าคือเตียงอ่ะมัน มีคนมีถ้ามีคนนอนข้างเราเนี่ยเวลาเขาลุกไปเนี่ยเตียงก็จะรู้สึกว่าที่นอนมันก็จะฟูขึ้นไปใช่ไหมฮะ
อาๆครับ เหมือนมันยวบขึ้นแล้วก็ยวบยวบลงแล้วก็ยวบขึ้นอืม
มันยกขึ้นครับคือคนลุกเข้าไป
อืม อืม
ผมว่าคิดว่าโอเคแฟนคงจะไปอาบน้ำแล้วตามสัญญานะแล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนกับคนเปลี่ยนเสื้อผ้าพักหนึ่งนะฮะ
ครับ เออๆ
แล้วก็ เดินแล้วได้ยินเสียงเดินเข้าไปในห้องน้ำ
เออ
นะแล้วก็ได้ยินเสียงกดสวิตช์ไฟปิดประตูก็พยายามใช้หูฟังแต่ว่าไม่ได้ยินเสียงน้ำนะฮะแต่ก็โอเคไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นก็ไม่ได้สนใจอะไรก็นอนพยายามไม่ให้หลับ
ครับ เออ ครับ อืม
แต่จำได้ว่ายังไงมันก็ไม่หลับนะฮะก็นอนอยู่
ครับ
สักพักก็รู้สึกว่าคนก็เดินมาแล้วก็มาเหมือนกับเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็มันนอนที่นอนเนี่ยที่นอนก็ยุบลงไป
อืม อืม
แต่ในขณะนั้นผมหันหลังอยู่นะ
ครับ
ผมก็นอน พักนึงไม่กี่นาทีฮะลุกขึ้นมาอีกฮะ
อืม
แล้วก็เดินไปมาซ้ำอย่างเงี้ย 3-4 ครั้ง
อ้าว
ผมเอะใจว่าเอ๊ะหรือว่าแฟนผมไปเข้าห้องน้ำ
เออ
แต่ธรรมชาติในแฟนผมเป็นคนที่กลัว
ครับ
ถ้าเขาจะเข้าเขาควรจะลุกเรียกผมปลุกผมด้วยใช่ไหม
อ
แต่นี่เขาลุกอย่างเงี้ย
ืม
3-4 ครั้งผมก็ยังไม่เอะใจอะไร
อืมๆ ครับ
จนผมตัดก็ผมก็เลยพลิกตัวมานอนหงาย
เออ
ฮะแล้วก็ตอนเตียงยุบยวบเพื่อจะมีคนเดินขึ้นไปอีกเนี่ยผมก็เลยหลีตามอง
อืม ครับ
ผมเห็นด้านหลังแฟนผมก็คือใส่ชุดนอน
เออๆ อา
ฮะแล้วก็เดินไปที่ห้องน้ำ
ฮะอืม
นะแล้วไปอย่างนั้นคือผมเห็นด้านหลังนะแต่ดูว่าเป็นก็คือเป็นแฟนผมนี่แหละก็เลยเดินขึ้นไปในห้องน้ำผมก็ไม่คิดอะไรก็หลับตาสบายเพื่อให้มันถึงเช้า
อืม อืม ครับ อืม
แล้วก็ยังมีความรู้สึกอย่างนี้อยู่นะแต่ผมไม่ได้มองแล้วนะตอนนี้ก็หลายครั้งอยู่พอสมควร
อืม
จนผมหลับเสร็จจนตื่นขึ้นมาตอนเช้า
ครับ
ผมตื่นมาก่อนนะฮะแฟนผมก็ยังนอนอยู่
เออ
ก็ตื่นมาเสร็จปุ๊บผมก็กำลังจะกะว่าเดี๋ยวจะคงเปลี่ยนห้องอะไรก็คิดเดี๋ยวคงจะเช็คเอาท์ออกเงี้ย
อืม ครับ
ผมก็ปลุกแฟนผม
อืม
ก็ปลุกแฟนผมก็ยังนอนอยู่ในผ้าห่มนะ
อา
นอนขดตัวอยู่งวงเงียอยู่ผมก็ปลุกตื่นตื่นแล้วอาบน้ำเดี๋ยวเปลี่ยนไปกินข้าวอะไรกัน
อืม
แฟนผมก็งวงเงียสักพักผมก็เลยดึงผ้าห่มออกมา
ครับ
ตอนผมดึงผ้าห่มออกมาปุ๊บเนี่ยผมตกใจเลยฮะ
เออ
รีบปลุกแฟนใหญ่เลย
เออ
เพราะแฟนผมใส่ชุดเดิมฮะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 เออๆๆเออ
เขาไม่ได้แบบน้ำฮะ ผมเลยไม่ว่าไม่แบบไม่คิดอะไรแล้วกระชากแฟนผมขึ้นมาตื่น
ครับ เหรอ
แฟนปีอะไรคว้ากระเป๋าออกไปเลย
เฮ้ยขนลุก ขนลุกขนลุก
มัน
อืมๆ
แฟนผมว่ามีอะไรผมเดี๋ยวค่อยเล่าเดี๋ยวไปเล่าในรถเดี๋ยวไปเล่าในรถ
เออๆๆๆๆ ครับ
คือผมก็เก็บเรื่องนี้ไว้ฮะแล้วผมก็เลยตัดจะลงมาเลยข้างล่างเลยฮะ
อืม ครับ
ก็จะไปถามว่าทำไมไม่มีห้องว่างอีกเหรอทำไมต้องมาให้ห้องนี้ผมอะแล้วก็
เออ
จะถามประวัตินี้ฮะ
ครับ
ลงไปถึงก็ไปเจอแคชเชียร์เนี่ย
เออ
คือเป็นคนละคนกับเมื่อคืนแล้วนะ
ครับ
เขาถามว่า มีที่ไม่มีนอกจากห้องที่ผมพักอยู่แล้วเนี่ยมีห้องอื่นไหมเขาบอกก็เหลืออยู่
อืม
4-5 ห้องนะ
อ้าว
ก็เหลืออยู่บอกเอาแล้วทำไมให้ห้องนั้นผมอ่ะเขาบอกใครให้ไปบอกก็คนเมื่อคืนน่ะ
อืม อา
เขาก็งงๆทำหน้างงๆผมก็บอกว่าเมื่อคืนก็มีคนให้ไปแต่
ครับ อืม
เขาก็แบบไม่ค่อยเล่าอะไรเยอะนะฮะ
ครับ
ตอนหลังผมก็เลยก็ไม่ว่าอะไรก็เลยเดินมากลับมาที่รถ
อืม
แล้วก็เลยมาคุยกับแฟนในรถแฟนถามไม่มีอะไร
ครับ เออ
ก็เลยเล่าให้แฟนฟังแฟนผมก็ตกใจเลยฮะ
เหรอ
เราก็ไม่ได้อาบน้ำกันเลยฮะออกมาเลย
เออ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 
แล้วตอนนี้ผมมาคิด ผมก็เลยยังพยายามหาเหตุผลอยู่นะ
ครับ
ก็เลยถามแฟนว่าผมยังคิดว่า
อืม
หรือว่าแฟนผมตื่นก่อน
อืม
แล้วก็มาเปลี่ยนเสื้อผ้ากลับเป็นชุดนี้
เออ
แฟนแล้วผมก็เลยถามว่าแล้วเมื่อคืนสิ่งที่ผมเห็นเนี่ยชุดนอนที่แฟนใส่เนี่ยมาคิดอีกทีถ้าคิดอย่างละเอียดเนี่ยชุดนี้เขาไม่เคยมี
อืม
มันเป็นชุดเหมือนกับชุดพับแพรชุดเดียวอะ
ผ้าแพรพลิ้วๆ บางๆ
เป็นชุดเดียว คือใช่ครับคือเป็น
อืม
ชุดนอนชุดเดียวฮะ
ครับครับ
เป็นกระโปรงเลยฮะ
อืม
ซึ่งผมถามว่าเอาชุดมาเปล่าแฟนบอกเอาแต่กางเกงขาสั้นกับเสื้อมา
ครับ อ๋อเหรอเออๆๆๆ
ไม่มีชุดนอนมาครับ ฮะ แล้ว
โอ้โฮ เออนี่คือเหตุการณ์ที่เจอมา
ครับ
อะฮะเมื่อปีที่ผ่านมา
ครับต้นปีที่แล้วครับ
อะฮะ นะครับลองถามนิดหนึ่งครับคุณแบงค์
ครับ
ไอ้ตอนที่ไปเนี่ยมันเป็นช่วง High Season หรือเปล่าทำไมมันถึงหาที่พักไม่ได้ไม่
ใช่ใช่ฮะใช่เลยช่วงหลังปีใหม่ต้นปีนะ
หลังปีใหม่
ฮะต้นปีเลยฮะต้นมกราเนี่ยครับ
เออ นะครับ ก็เป็นช่วง High Season
ใช่ฮะโรงแรมหายากมากเลยครับ
นะครับ โรงแรมต่างๆก็มีคนพักเยอะแยะมากมาย เหมือนดวงแบงค์อันนี้พูดตรงๆนะพี่ฟังแล้วเหมือนกับดวงแบงค์จะเจออะ
ใช่ครับ ครับ ครับ
มันเหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างมันมาประกอบกันหมดเลยนะไปเที่ยวกันมาเหนื่อยเสร็จแล้วไม่ได้มีการจองห้องพักไว้ก่อนไปหาไปหาไม่เจอไม่เจอแล้วก็มาจบที่นี่
ฮะ ครับ ครับ
มาจบที่อพาร์ตเมนต์นี้ห้องเช่ารายวันนี้แล้วก็บังเอิญมาเจอไอ้คนรับคนนี้ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นคนหรือเปล่านะ
ใช่ฮะ ครับผม แน่ผมก็พยายามคิดหาเหตุผลนะ
เออ
ว่าเขาเหมือนกับว่าบังคับให้ผมเขาต้องมาอยู่ห้องเนี้ย
ถูก
ซึ่งผมคือถ้ามองโดยไปที่เนี่ย
อืม ครับ
โลที่ว่างรถมันมีมากเลยนะมันต้องว่างฮะห้องมันต้องว่าง
เออๆๆมันต้องมีห้องมากกว่า 1ห้อง
มีรถอยู่สองคันใช่ฮะ
แต่นี่ดูเหมือนว่าเป็นไฟต์บังคับ
นี่เขาก็ยัดให้ผมตรงเนี้ย
ว่าคือจะต้องพักห้องนี้
อันนี้ผมขอลุก เสียง <laughs> สั่นๆนึกย้อนไปฮะ
เออๆๆแล้วก็ไปอยู่ห้องสุดห้องชั้น4ซึ่งจริงๆแล้วดูจากที่พูดที่คุยเนี่ยมันน่าจะดูจากที่จอดรถแล้วน่าจะมีห้องอื่นว่างอีกแต่ก็ดูเหมือนว่าเฮ้ยมันเหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างมันลงล็อกไง
ครับผม อ่า ครับ ใช่ครับ ครับ
คือถูกจับให้ไปอยู่ห้องนี้แล้วต้องเจอเหตุการณ์นี้อะไรอย่างเงี้ย
ฮะ ฮะเราก็เดินไปสุดทางซึ่งถ้าผมคนเดียวนะผมไม่พักแน่
โอ้โฮ อืม ครับ เออ
<laughs> ครับผม
แต่ด้วยความที่แฟนเดี๋ยวพอง่วงแล้วเดี๋ยวหงุดหงิดเดี๋ยวทะเลาะกันอีกเออนี่เข้าใจความรู้สึกเลยนะ
ใช่ครับใช่ ครับฮะ
เออนะครับตอนที่เปิดผ้าห่มมาพี่ผมขนลุกเลยอะ
ฮะ ฮะผม
คือตอนนั้นที่เห็นเนี่ยเห็นเป็นเหมือนแฟนเราเนี่ยเดินเข้าห้องน้ำแต่ใส่ชุดนอน
ฮะ ใช่ฮะใช่
แต่ตอนที่เปิดผ้าห่มมาตอนเช้าเนี่ยปรากฏว่าแฟนเนี่ยใส่ชุดเดิม
ชุดเดิมนะฮะเที่ยวกันเมื่อวานเนี่ย
โอ้โฮ เหรอ
ครับแล้วมาคิดถ้าผมมันนึกย้อนไปเนี่ยคนที่ผมเห็นข้างหลังก็ไม่ใช่แฟนผมนะครับเพราะผมมันไม่เหมือนกันนะ
โอ้โฮ เออ ครับ ก็ใช่อะสิ เหรอ
คือถ้ามันละเอียดแต่ว่าตรงนั้นมันไม่ผมไม่คิดไง
อืม
แต่ถ้ามาคิดอีกทีมันไม่ใช่นะฮะ
ครับ
เพราะผมแฟนผมจะตรงแต่นี่เขาจะแบบดัดไปปลายฮะ
เออนี่แสดงว่าคุณแบงค์เอาจริงๆที่ฟังมาตลอดเนี่ยนะครับแสดงว่าแฟนคุณแบงค์เนี่ยไม่ได้ลุกจากเตียงไปไหนเลยนะ
ฮะ ครับ ไม่ได้ลุกไปเลยฮะ
ก็คือนอนอยู่ตรงนั้นกับชุดนั้นแหละแต่สิ่งที่คุณแบงค์รู้สึกว่ามันมีการขึ้นการลง
ใช่ฮะ ใช่ฮะ ครับ
ลุกจากเตียงเข้าห้องน้ำไปๆมาๆอยู่หลายรอบเนี่ยแสดงว่าไม่ใช่แฟนเราแน่ๆโอ้
ครับ ไม่ใช่แล้วนะครับ
โอ้ยขนลุกมากเลยอะ อะฮะนะครับแล้วสุดท้ายก็ไม่รู้ที่มาที่ไปว่าไอ้ห้องเช่ารายวันห้องนี้มันมีประวัติความเป็นมายังไง
ครับ ใช่ครับเพราะว่าไปถามเขาก็ไม่บอก ฮะ
เออ
เขาพยายามปิดอยู่
นะครับไอ้พนักงานช่วงบ่ายมันก็คงจะงงๆนะเอ๊ะหรือเมื่อคืนนี้ตอนมาติดต่อเนี่ยไม่มีใครอยู่ไม่เป็นคนไม่ใช่คนเอ๊ะยังไงนะ
ฮะ ครับผม ครับ นั่นน่ะสิครับเขาไม่ยอมบอก
เออ นะครับจากประสบการณ์ครั้งนี้บอกเรายังไงบ้างครับว่าในการเที่ยวครั้งต่อไปนี่ต้องทำยังไง
ครับ โอ้โหต้องจองห้องก่อนเลยครับ
เออ นะครับนั่นก็เหตุการณ์ที่เจอมานะแบงค์
ครับ ที่ผมมีเรื่องสั้นๆอีกเรื่องนึงพอจะได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับแบงค์
ก็เรื่องจริงๆเนี่ยผมจะอยู่ราชบุรีนะฮะ
อืม ครับ
ก็คือว่ามันจะมีโรงแรมที่หนึ่งของราชบุรีก็คืออยู่ในตัวเมืองเลยอยู่ในตลาดเลยว่าน่าจะแล้วก็ถ้าใครมาจากต่างจังหวัดเนี่ยก็คือถ้าจะชอบใกล้ตลาดก็จะพักโรงแรมนี้
อืม ครับ อืม ครับ
คือพอดีวันนั้นเพื่อนผมเขาก็มาจากต่างจังหวัดนะเขาบอกให้ดูห้องให้หน่อย
อื ม อืม
แล้วเพื่อนผมก็ไปให้เพื่อนอีกคนหนึ่งเขาไปจองห้องให้
ครับ
นะครับก็ไปได้ห้องโรงแรมเนี้ยเป็นชั้น4ห้อง 401อันนี้จำได้นะ
อืมอืม ครับ
แล้วก็ตกลงกันว่าเดี๋ยวเขาจะมาถึงเนี่ยประมาณ3 ทุ่ม
อืม
ผมกับเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งก็เตรียมตัวกันไว้แล้วเดี๋ยวคืนนี้ไปเที่ยวกัน
ครับ
ก็รวมตัวกันไว้5 คนก็รอคนนี้เข้ามาก็เดี๋ยวมาสมทบกัน
อืม
ผมก็โทรถามว่าถึงหรือยังเขาบอกถึงแล้วผมบอกงั้นเดี๋ยวไว้เดินไปหาที่โรงแรมเลยละกันเขาก็โอเคผมกับเพื่อนกลุ่มผม5
อือฮึ
คนก็เลยเดินไปหาที่โรงแรมเนี้ย
ครับ
ก็เดินขึ้นมาถึงหน้าประตูห้องเลยห้อง401นะฮะ ก็เคาะประตูเรียกเขา
อืม
ในห้องอ่ะได้ยินเสียงคนเดินไปเดินมาจัดของจัดห้องอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ อืม
มันก็พับผ้าอยู่หรือว่าสะบัดเสื้ออะไรเงี้ยได้ยินเสียงแบบมีทำอะไรอยู่ข้างในก็พยายามเคาะเคาะอยู่หลายครั้งก็ไม่มีคนเปิดนะ
อืม อืม
แล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนคนกินข้าวหลายๆอย่างทำกิจกรรมหลายอย่างมากเลย ก็เลยแต่คุยกับเพื่อนให้ทำไมไม่ยอมเปิดกัน
ครับ
ก็เลยตัดสินใจไปเขยื้อนเก้าอี้มาเมื่อโรงแรมนี้บอกนี่มันเป็นโรงแรมเก่านะฮะ
อืม ครับ
เป็นโรงแรมที่เก่าแก่ถ้าคนราชบุรีน่าจะรู้แล้ว
อืม
บรรยากาศก็คือว่าโรงแรมมันจะเป็นห้องติดๆกันแล้วด้านบนเนี่ยมันจะเป็นมุ้งลวดนะฮะ
อืม ครับ
สำหรับระบายอากาศเพราะพัดลมระบายอากาศเขาไม่มีเป็นโรงแรมเก่าก็เลยตัดสินใจบอกเพื่อนเพื่อนกันเนี้ยจะแกล้ง
อืม
ก็เลยไปเอาเก้าอี้มาผมกะจะปีนดูนะแอบดูอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ก็ผมมาสูงที่สุดในกลุ่ม
เออ
ก็เลยผมก็เลยได้เป็นคนปีน
อะฮะ
นะก็เลยปีนตอนโผล่หน้าขึ้นไปตรงที่มุ้งลวดเนี่ย
ครับ
มันไม่มีอะไรในห้องเลยครับ
อืม
ฮะว่างสนิทเลยอะแต่ก่อนหน้านั้นนะได้ยินเสียงยืนยันแน่นอนว่ามีคนอยู่ในห้อง
ครับ อืมๆๆๆ
ฮะ ผมก็เลยลงแต่อารมณ์ของผมตรงนั้นนะมองขึ้นไปตอนไม่มีใครเนี่ยผมขนลุกเลยนะผมว่าผมโดนแน่แล้วอะ
ครับ เออเออ
เพราะว่าทุกคนได้ยินเสียงหมดผมเพื่อนถามเอ๊ะมันทำอะไรอยู่มันไม่ได้เปิดถามผมเนี่ย
เหรอ เออเออ
ผมไปลงจากเก้าอี้มาบอกไปกันก่อน
ครับ
บอกไปไหนบอกไปออกไปก่อนเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังผมก็เลยเดินออกมาลงมาถึงหน้าโรงแรมก็เจอเพื่อนเขาไปซื้อของเซเว่นนะฮะ
เออ เออ ครับ
มาเจอกันที่หน้าโรงแรมไอ้คนคนเนี้ย คือนึกออกไหมฮะคือเขาซื้อของเซเว่นแล้วมาเจอกันที่หน้าโรงแรมพอดีเขาไม่ได้อยู่ในห้องฮะ
อืม อืม เอา
แต่ว่าผมได้ยินเสียงทุกคนได้ยินหมดนะฮะ
ครับ
ฮะ
โอ้โอ้โอ้
ผมยังคิดเล่นๆเลยว่า
ครับ
ถ้าจังหวะผมดูที่มุ้งลวดตรงนั้นน่ะแล้วมีคนหน้าด้าใครสักคนมาปะทะหน้าผมเนี่ย
เออ โอ้โห ไม่อยากจะนึกต่อเลยอ่ะ
ผม ไม่อยากจะนึกออกเลย
โอ้โอ้
ผมช็อกนะฮะผมอยู่ในฮะตรงนั้นน่ะ
ครับ เออนั่นก็คือเหตุการณ์ที่เจอมาอีกเหตุการณ์หนึ่ง
นี่เราสั้นๆใช่ครับผม
นะครับและไอ้เรื่องสองเนี่ยพอจะรู้ที่มาที่ไปไหมแบงค์
โรงแรมนี้มีชื่อมากเลยครับ
เหรอฮะ
คือมันเป็นโรงแรมเก่าแก่ก่อนผมเกิดอีกฮะ 30กว่าปี
เออ ครับ ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทาง
ประวัติเขามีมากเลยฮะมีบ่อยมากฮะมีทั้งคือปกติโรงแรมเนี่ยจะต้อนรับพวกเซลล์ฮะ
เหรอฮะ เออ ครับ
คือเซลล์ก็คือจะมาพักบ่อยคือเขาใกล้ตลาดอาจจะเก่าหน่อยแต่ว่าก็คือจะสะดวกนะฮะเพราะว่าใกล้ตลาดหาของกิน
อืม ครับ อืม ครับ
ลำไสบายนะแต่มีประวัติที่ว่าบางทีเซลล์ไปเอาผู้หญิงมาแล้วก็เคยมีการฆ่ากันตายก็มีนะฮะ
อืม เหรอ
ครับตามประวัตินะฮะ
เออเออเออดีเนี่ยผมกำลังนึกขึ้นมาได้ระหว่างที่ฟังเรื่องคุณแบงค์ผมอยากจะรวบรวมจังเลยคุณแบงค์ว่าฟังเหล่าบรรดาพี่ๆที่เป็นเซลล์นักขายทั้งหลายช่วยโทรศัพท์มาบอกข้อมูลหน่อยสิว่าโรงแรมไหนในจังหวัดไหนที่เคยไปแล้วเจอเหตุการณ์เหล่านี้ผมอยากจะลองรวบรวมดูนะครับว่าถ้าพูดถึงจังหวัดเชียงใหม่ส่วนมากแล้วเหล่าบรรดาเซลล์พักที่ไหนและที่ไหนที่เจอกันบ่อยๆผมว่ามันมีสิทธิ์เป็นไปได้นะถ้าบอกจังหวัดเชียงใหม่ที่นี่ไปที่เพชรบุรีที่นี่ไปสุโขทัยที่นี่อยุธยาที่นี่พิจิตรที่นี่ชัยนาทที่อะไรแบบเนี้ยผมว่าพี่เซลล์อ่ะเจอเยอะ
ครับผม ฮะ ครับ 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 ใช่ครับ ผมว่าแต่ละจังหวัดมีที่แบบนี้เยอะฮะ
มี
ใช่
นะครับรบกวนหน่อยฮะพี่เหล่าบรรดาเซลล์ทั้งหลายนะครับช่วยส่งข้อมูลให้ผมนิดหนึ่งนะครับทาง SMS ก็ได้ที่
เออ ครับ ครับ
4276101 นะครับหรือว่าจะโทรบอกก็ได้เอาละครับแบงค์ขอบคุณมากกับเรื่องนี้
ครับ ครับ ครับพี่ป๋องครับขอพูดนิดนึงคือวันนี้ที่ราชบุรีฟังไม่ได้เลยครับ
ครับ ครับ อ้าวเหรอฮะ
โหแบบตั้งแต่เที่ยงคืนครึ่งมาแล้วผมฟังไม่ได้มาตลอดเลยครับ
อืม เหรอฮะ
มีแบบวิทยุชุมชนนะแทรกมาตลอดแต่ทุกวันอื่นฟังได้นะครับ
สัญญาณแทรก อืม ครับ เหรอฮะ
ครับผม
ถ้างั้นเดี๋ยวจะลองให้ทางเจ้าที่เขาแก้ไขปรับปรุงกันแล้วกัน
ครับผม
นะครับรวมไปถึงจุดอื่นด้วยที่ฟังไม่ชัดนะครับขอบคุณมากคุณแบงค์
ครับ ครับผม ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
รบกวนด้วยนะฮะเหล่าบรรดาพี่ๆเหล่าบรรดานักขายเหล่าบรรดาเซลแมนทั้งหลายช่วยให้ข้อมูลหน่อยนะครับอาจจะโทรศัพท์มานะครับที่ 026414191 หรือว่าฝากไว้ที่ทีมงานเราก็ได้ที่ 0816491319 หรือว่าส่งมาเป็นข้อความก็ได้ทาง SMS นะครับที่ 4276101 เช่น ผมเป็นเซลล์นะครับไม่ต้องบอกก็ได้ว่าเป็นเซลล์ที่ไหนอะไรยังไงแต่ช่วยบอกหน่อยว่าถ้าเป็นเชียงใหม่ต้องโรงแรมนี้นะครับถ้าเป็นเชียงรายต้องโรงแรมนั้นถ้าเป็นอ่างทองต้องโรงแรมนู้นอะไรเนี่ยนะครับจะได้เก็บไว้เป็น record นะครับน่าสนใจเหมือนกันนะอยากรู้ว่าเหล่าบรรดานักขายทั้งหลายเนี่ยพอจะต้องไป101 7ย่านน้ำน่าเจอเหตุการณ์น่าจะเจอเรื่องเล่าน่าเจอลักษณะแบบนี้เนี่ย เยอะเหมือนกันนะครับจากการคาดเดานะครับคาดเดานะ
เดอะช็อคย้อนยุค